ナイス。
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่รินจากช่อง CoolRin Channel นะคะ วันนี้ทุกคนเราจะมาเล่นโหมด URF กันค่ะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเราได้เล่นเป็น Zoe นะคะ <laughs> จะมาผสมพงจริงๆเลย ไม่ไม่มีตัวอื่นให้เล่นแล้วเหรอทำไมต้องเล่น Zoe วะ คือทุกคนน่าจะรู้ว่าพี่เล่น Zoe ค่อนข้างที่จะมะเร็งมากเลยฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่า Zoe ของมิลินในโหมด URF เนี่ยจะเป็นไงบ้างนะ เออดีเลยได้ฝึกใช้ skill ฮึบย่าโอ้ เริ่มต้นได้ดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะเฮ้ยย่าเจ้าแอสต้องโดน เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยระวังหมาหอนนั่นไงโดนหมาหอนแล้ว โอ้โหมาเยอะมากหนีเพื่อนหนีหนี run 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 อ๋อ อายา เอาไปเอาโอ้โหมันหลบ นี่ โอ้ my god เออเจ้าหมามาอีกแล้วโอ้โหมันเอ็กซ้อนเลยว่ะ โอ้กระโดด <laughs> กระโดดเลย เอ้า มันเล่นเลยนิดเดียว โอ้ my god นับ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 อีกแล้ว เจอมันอีกแล้ว เออ ไปมา ไอ้มา โอ้ อาจจะเจอจะเจอมาทำอะไรวะเฮ้ย โอ้อันนี้หนี ตายซะอ้าวตายเองมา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 ฟรึบอู้โดนอย่างนี้ตาย ฮึบ เอ้า <laughs> ตายเองเอามามามา ตูมบ้านพัง เอาใหม่ดิเกมมันต้องชนะบ้างเลยว่ะสักเกมฮึ มันต้องได้ มันต้องชนะเราได้เล่นตัวโหดด้วยนะเราเล่นเป็น sylas บอกเลยว่า sylas เนี่ยมันโหดมากเลย เกมนี้มันต้องได้แต่ว่าข้างเรานี่มันก็ ไม่มาคนนึงน่ะเอาแล้วนี่ก็เพิ่งมานะกระโดดหยองหยองมาแล้วทิสตาน่าทิสตาน่าเล่น เอ พี เหรอ หรือเปล่า <laughs> กระโดดหยองหยองกระโดดหยองหยองในโหมด URF เนี่ยมีปืนกลด้วยนะเป็นปืนที่สามารถเรากระโดดแบบดึง แล้วก็ข้ามมาอย่างนี้ได้นะ เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบตายเฮ้ยโอ้โหมันมีบาเรียนี่หว่า นี่ดิ นี่ดิโอ้ skill skill แม่นแม่น skill แม่นแม่นอ่ะ skill มันดีเลยนะทุกคนไม่ต้องตกใจว่าทำไมพี่ skill ไม่โดนอ่ะ เย้สวยเพื่อน อ่ะหลบซ้าย หลบขวา เด้งหน้าเด้งหลังกระดึบกระดึบ <laughs> อะไรปะลบลบลบ ชุบชุบ นี่เลเวลสี่แล้วทำห้าวอะฮะ เลเวลสี่ นี่ตายซะ สอง วี เอส หนึ่งก็บ่ยั่นครับ เฮ้ยนี่อย่า เฮ้ยเกมนี้แม่งมีลางเหมือนจะแพ้เหมือนเดิมเนี่ยเอ้ย โอ้ my god โอ้ยมันหลบทุกคน เราดีสิครับโอ้โหถ้า skill โดนสักหนึ่งทีนะมันไม่รอดแล้วมันโดน passive แบบรัวรัวรัว รัวโอ้ อะไรเนี่ยโหเกือบโดน มากระโดดปี๊บปุ่ม ไปไหนเอ้าเอ้า อะไรอะ กระโดดติดกระโดดติดกำแพงคิดว่ากระโดดข้ามเหรอจ๊ะอยู่ไหนวะมันไปไหนแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยมินวิ่งไวมาก มานี่สิ อืมนี่ไง เจ้าคาซิกอะ skill ไม่โดนหนีจ้าหนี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  เอ้ย <laughs> คกเมาเข้ามาในหนูไอ้คกเมา ยิง ตี เออเกือบตายเอา เข้ามันบึ้มโอ้มันกระโดดหนีนะ เอ้ยไอ้นี่ดาลี่ไอ้นี่ดาลี่มันเอาฟันกัดป้อมเราใหญ่เลยเว้ย เข้ามันดิ ไปไหนวะ โอ้โหโอ้โห ยายหนีดิ ขอยืมหน่อย เอ้ยเราแปลงร่างเป็นเสือได้แล้วเราแปลงร่างเป็นนิดาลี่ ว้าวกระโดดกระโดดงั้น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 เอากระตก ตายเลย ไอฟิโอล่ามันโกงครับทุกคนมันโกงครับมันไม่ปิง เฮ้ยเพื่อนหันไปสู้มันดิ หนึ่งเวียสามมาว่ะหนึ่งเวียสี่เข้ามันเพื่อนเอาว่ะอุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา บื้อ โมโห โมโหแล้ว ดื้อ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  เข้ามัน เข้ามัน อันมุดดินบ่อยจังวะ เฮ้ย เอ้ยมันมุดมุดบ่อยไปแล้วมุด นี่โดน passive เอ้ยไม่ใช่โดน skill Q ฟาดไป โอ้เหมือนว่าเราจะต้านทานความพ่ายแพ้ไม่ไหวนะ แพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ตะวันเวทเหรอมันจิ้มดีโคตรแรงอุ้ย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  อู้เอากำจบแล้ว ตุ้มตามตุ้มตาม จะชนะไหมเนี่ยวันนี้ เอาจริงๆนะมันเกินไปแล้วเกินไปแล้วเล่นมาสี่ห้าเกมแล้วเนี่ยยังไม่ชนะเลยเกมนี้มันต้องได้เกมนี้มันต้องโดนแต่คือแบบ ไม่เราได้ตัวนี้อ่ะแล้วตัวนี้เล่นในเซิร์ฟ พี วี อี แบบไม่ได้เลย <laughs> มันแบบพิการมาก <laughs> มีความพิการมากอุ้ยเห็นไหมอ่าแล้วเจอบัตเตอร์ยีด้วย เอ้าโว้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 เกมนี้ เกมนี้ <laughs> เกมนี้มีมีความรู้สึกว่ามันจะแพ้แต่ว่า มันก็แค่ความรู้สึกนะทุกคน เราจะต้องชนะ โอ้ยมันยังไงวะเนี่ย แล้วเวลหนึ่งเราอัพ skill E มาก่อนด้วยไงนึกว่าจะได้แบบไปอยู่เลนกับเพื่อนๆน่ะโดนเพื่อนๆไล่มาน่ะ เอ๊ โอ้ <laughs> พิการมากทุกคนลาก่อน ต้องให้เพื่อนสี่คนแบกแล้วจริง เออ อย่าพึ่งเรา พึ่งเลเวลสองน่ะ เออเดี๋ยว เลเวลหกก็เฉิดฉายตอนนี้เราอ่อนให้ก่อนเขาจะ นี่ไง อือ <laughs> ยังได้คิวอีกเนาะ มัตเตอร์ยีเจ้าตายแน่โอ้โหกระโดดไกลไปไหมเนี่ย เฮ้ยรอก่อนรอก่อนรอก่อนรอด้วย ทันไหมวะ เอ้ยชิบเอ้ามันแฟด ตามตามตามเอออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ไม่รอด ต้องตาย จะหนีคาเมลนักไต่กำแพงเหรอฮะ มาแล้วเพื่อน ฉันมาแล้ว เอ้า นี่นี่นี่โอเคเราช่วยเพื่อนได้ละ <laughs> เอ้ย เฮ้ยมาซาฮามันเจ๋งนะเว้ยหมดนี้ โหมันเรียกแมลงออกมาดิเรียกสมุนออกมาเติมเลย อะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อย่าปิ้ว เจ็บเจ็บมาแล้วมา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 ได้อีกได้อีกได้อีกอึชอึช นี่ไงโอ้โห สวยเพื่อน skill cooldown เอ้าจะอ้าวตายโอเค ตื้อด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 ื้อน่ารักจังเราจะไม่ยอมเสียป้อมนี้ โอ้ <laughs> อะไรเดียวลงมาก็ตายเลย ตายอย่างไว เฮ้ยยา ลงมาแล้วอดทนไว้เพื่อน นี่ ฮึบย่าอะจะลากไปไหนจะลากไปไหนไม่ไง วี ปี เหี้ย เออโอ้โหไอ้มาสเตอร์ยีมันแรงแล้วเนี่ย โอ้ไอ้นี่ก็ตุ๋ยป้อมใหญ่เลย นี่ ปึ๊บ สวยเพื่อนไอ้ซื่อ เฮ้ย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 มันลากลงไปแล้วเพื่อนมันลากลงไปแล้วเข้ามัน โอ้โหเลือดเราเหลือน้อยมาก <laughs> เกือบตาย เฮ้ย เราช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเร็วช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเอ้ยไอ้ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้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  สวยครับโอ้โหเราจะตายแล้วนี่ จะตายแล้วนี่ กูเดีย โอ้โหตาหลิวกลางหัวเลย เดอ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  อุปลากาฮยามาแล้ว ชุบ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  เฮ้ยมามามาไอ้นั่นไอ้นั่นมาวงแตกวงแตกวงแตก นี่ไงข้าวมันเพื่อนใส่กองใส่กองใส่โล่ใส่อะไรเออทุกอย่างครับสวย เฮ้ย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 มันจะเอาเราเพื่อนเร็วเข้าเพื่อนเพื่อนโอ้เพื่อน ข้างหลังข้างหลังโอ้มีข้างหลังด้วย นี่เลยเอามันก่อนเลย ข้าวันข้าวันไอ้โมใครโมใครเอาเดินงงอะเดินงงในดงกอง สวยเพื่อน ยี่ยี่ คายี่ เออเก็บให้หมดในซื้อไปเลย มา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  เตรียมเตรียมเตรียมเข้าแล้ว บุ้ม โอ้โห โคตรแรงเฮ้ยเอาเพื่อนอันติไม่ทันนะมันแรงเกินหนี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 คือตอนนี้มัตตยีแม่งเป็นแบบปัญหาของทีมเรามากๆเลยอ่ะ มันแบบ มันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้มัตตยีเกิดมาเพื่อโหมดนี้ ข้าวันโอ้โห ต้องสามคนเลยเหรอเนี่ยและสุดท้ายท้ายสุด เราก็ยังคงพ่ายแพ้เช่นเดิม <laughs> ไม่แพ้อีกแล้ว